ครับ สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดูทุเรียน แถวแถว
ดูแลต่อได้ไหมถ้าเขาซื้อแล้วเขาจ้างดูแลต่อ
แถว กองดินนะครับ ทุเรียนทั้งหมดนะครับห้าร้อยสี่สิบต้นนะครับ เป็นหมอนทองนะครับ มีมังคุดแซม ยี่สิบห้าต้นนะครับ นี่ครับอันนี้เป็นทุเรียนหมอนทองนะครับ บ่อน้ำขุดไว้ทั้งหมดสามบ่อนะครับ น้ำนี่ไม่ต้องกลัวนะครับ ขุดได้สามบ่อ เราถัดจากตรงนี้ไปก็จะเป็นคลองนะครับคลองล้อมรอบนะครับ อันนี้เป็นบ่อที่ขุดไว้ เนื้อที่ตรงนี้น่าจะ สองไร่ น่าจะได้ สองไร่บ่อน้ำ หนึ่งบ่อน้ำนะอันนี้ก็จะมีอีกหนึ่งบ่อน้ำนะครับ แล้วก็จะมีฝั่งนู้นอีกหนึ่งบ่อนะครับทั้งหมดสามบ่อนะ เรื่องน้ำนี่ไม่ต้องกลัวนะครับทุเรียนห้าร้อยสี่สิบต้นนี่ พอแน่นอนครับ ทุเรียน ทุเรียนนี้ก็ ไว้ลูกได้แล้วนะครับแต่ว่าปีนี้เขายังไม่ไม่ไม่ยังไม่ไว้นะครับ ทุเรียนนี่ เข้าปีที่ห้าแล้ว ปลูกต้นคู่ไว้นะครับ ปลูกต้นคู่ไว้ครับทุเรียนสวยครับเนี่ย ดูแลดี เนี่ย ดูแลดี เนื้อที่ ยี่สิบสองไร่ขาดไปนิดนึงนะครับ ทุเรียนทั้งหมดห้าร้อยสี่สิบต้น ท่านใดมองหาอยู่ก็ติดต่อได้นะครับทางช่อง YouTube นะครับ ช่องซื้อขายที่ดินแกลงวังจันทร์ระยองนะครับ หรือช่อง YouTube ระยองค้าขายที่ดินก็ได้นะครับ ติดต่อทาง ไอ ดี ไลน์ ได้นะครับ P E U N จุดสามจุด แล้วก็ C U P นะครับ จะขึ้นคำว่าพังพรนะครับ หรือบันทึกเบอร์นะครับศูนย์ หก ห้า แปด หนึ่ง เก้า เจ็ด หนึ่ง เก้า เก้า นะครับ จะขึ้นคำว่าพังพรนะครับ ท่านใดสนใจ ที่ว่างเปล่าสวนทุเรียนสวนยาง บ้านพร้อมที่นะครับ สนใจติดต่อได้นะครับ ตรงนี้ ทั้งหมดเกือบยี่สิบสองไร่นะครับขาดไปหน่อยนึงนะครับ เรื่องน้ำไม่ต้องกลัวครับ มี บ้านคนงาน เนี่ย ทุเรียนเสมอกันหมดเลยนะครับเนี่ย เป็นสวย ท่านใดมองหาอยู่ก็ติดต่อได้นะครับผม โทรที่เบอร์ก็ได้นะครับ ศูนย์ เก้า ห้า ห้า หนึ่ง เก้า สาม หก สอง ห้า นะครับ หรืออยากได้แปลงเล็กนะครับ โทรปรึกษาได้นะครับ ผมมีให้ ลูกค้าดูให้ลูกค้า เลือกหลายแปลงนะครับ เขตไหนอำเภอไหนนะครับ อำเภอวังจันทร์อำเภอแกลง อำเภอเขาชะเมา ติดต่อได้นะครับ วันนี้พามาดูกันที่ แถวกองดินนะครับ เรียนสวยนะครับ สนใจติดต่อได้นะครับ คลิปนี้ก็ เอ่อก่อน จบก็เดี๋ยวถ้าใคร อยากติดตามคลิปใหม่ๆนะครับ หรือว่าติดตาม ที่ ดินสวยๆนะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ครับคลิปนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ